สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาแกะกล่อง figure ตัว Ryu Lion นะครับ ตัวนี้เป็นตัวละครจากเรื่องมันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักใน dungeon นะ เป็นของ Alice Glint นะครับผม ซึ่งกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ คือ figure จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ นะครับผม กล่องด้านบนด้านล่างไม่มีอะไรนะครับผม เพิ่งได้มานะ จริงๆก็คือตัวนี้ pre มาตั้งแต่สมัยที่เรียกว่าอนิเมะภาค 5 นะครับ มันออกกันใช่ไหมแต่ว่ามันเพิ่งจะออกมานะครับผม คือ pre ข้ามปีอ่ะพูดง่ายๆนะครับผม นะครับ ก็มี2จุด3จุดนะครับผมที่ ต้องตัดนะครับ เปิดออกมาเลยปุ๊บ โอเคครับมีอีกจุดหนึ่งไม่ให้สังเกตนะครับผม โอเค นะครับ ออกมาแล้ว ซึ่งตัวนี้ก็จะวางคู่กับไอตัวนั้นนะครับผม แต่เผอิญขี้เกียจรื้อตู้นะครับคิดว่ามาคู่กันนะครับผม ออกมาแล้วนะครับผม นะครับผมจะเป็นอย่างนี้นะ โอเค นะครับ จะเป็นตัวเลเวล6นะครับผม ซึ่ง ตามจุดนะครับผม โอเค ฐานเป็นวายุนะ เพราะว่าฉายาเธอก็คือวายุสลัดตัน ไอ้ด้านหลังนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมครับกับมือนะ แต่ว่า โอเค นะครับ มาดูฐานก่อน ฐานนะครับผม ฐานจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ระวังหักนะครับ เสี่ยงด้วย ความสูงน่าจะสูงกว่าอายมั้งนะครับผม ถ้าดูเท่าที่ดูนะครับ ก็น่าจะเสียบจุดยืนตรงนี้ครับ น่าจะเสียบที่ขาหลังตัวเดียวนะครับผม ขาข้างเดียวนะครับผม นี่มาดูตัวนะครับ ตัวออกมานะครับ โอเค นะครับผม ค่อยแกะออกมานะครับ ก็ ว่าแล้วเชียว <laughs> ประมาณนี้นะครับผม อย่าบอกนะว่า นะครับ โอเค โอเค แขนถอดได้ คือ ถ้าแขนถอดได้นะครับผม อีกข้างหนึ่งก็ ถอดได้เหมือนกันนะครับ คือการที่มันถอดได้พวกนี้ก็คือหมายความว่ามันจะต้องมาติดพวกเสื้อคลุมหรือผ้าคลุมพวกนี้ใช่ไหม แป๊บหนึ่ง โอเคคอหน้า โอ้ นะครับผม ข้างหน้าก็ถอดได้อีกป่ะ นะครับนั่นแหละว่าแล้วครับพอถอดพลาสติกออก นะครับตัวเรลออนนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้นะครับผม นะครับ นี่ครับจุดที่เสริมขานะ ตรงนะครับเนี่ยรูใส่นะครับผม ตรงนี้จะใส่ฟิกไว้ ครับผม ลองฟิกให้ โอเคใส่ง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวเลื่อนกล้องลงหน่อยละกันนะครับผมจะประมาณนี้ นะครับผม ถอยไปนิดนึง ทีนี้เรามาดูของที่มีให้นะครับก็คือดาบ นะครับผม ดาบก็ทำมาค่อนข้างสวยนะครับผมเพราะว่าเป็น แต่ก็แบบนี้นะครับผมโอเค เสียบเข้าไป นะครับผม อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นหน้าเปลี่ยนนะครับผม นะครับผมก็คือหน้าแบบอ้าปากกับไม่อ้าปากนะครับอันนี้จะเป็นหน้าแบบอ้าปากนะครับผมส่วนหน้านั้นจะเป็นหน้าแบบไม่อ้าปากก็คือเปลี่ยนหน้าได้นะครับผมสำหรับตัวนี้ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบครับและทีนี้ มันจะมีพวกแพ็คแถมที่เป็นชุดเสื้อผ้านะครับผมผ้าคลุม และผ้าคลุมนะครับโอเค แป๊บหนึ่งเอาผ้าคลุมออกก่อนโอเค ปกติควรจะแกะข้างล่างก่อนนะครับเพื่อไปแกะข้างบนก่อนมันก็เลย มีปัญหานิดนึง ในผ้าคลุมนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีมือแถมอีกสองมือมั้งถ้าจำไม่ผิด หรือเปล่า ต้องมาแกะลองดู โอเค แถมมานะครับผม เป็นหัวไหล่ หัวไหล่นะครับผมง่ายๆคือ เป็นไหล่สองข้างนะครับผม ไหล่สองข้างสำหรับติดผ้าคลุมนะเอามาติดให้ดูแล้วกันนะครับ อึ๊บถอดแขนออก นะครับผม นะครับเสียดาบนะครับโอเค น่าจะถูกข้างนะ เปล่าคงไม่ใช่อย่างนี้มั้ง อ๋ออย่างนี้นะครับโทษทีผิดข้าง แปลก แรงๆต้องอยู่อย่างนี้ เฮ้ย มันให้เป็นยังไงวะให้อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ นะครับ เพื่อที่จะติดผ้าคลุม โอเค ถอดหัว แปลกนะ ให้มันติดอย่างนี้แล้วแขน ให้ถ้ามันติดอย่างนี้ใช่ไหม อ้าว อ๋อ โอเค นะครับผม นะครับโอเค แขนนี้ครับผมถอดได้ นะครับผม เพื่อจะติดผ้าคลุม ครับ แต่แป๊บหนึ่ง ถอดหัวก่อนติดแขนให้เรียบร้อยก่อน โอเค โอเคนะครับแขนมันติดมุมไหนวะ เหลี่ยมนี้นะครับมันจะมีเหลี่ยมอยู่โอเค โอเคติดเปลี่ยนไหล่นะครับเปลี่ยนผ้าคลุมนะ ติดผ้าคลุมต่อ ผ้าคลุมก็กดไปตามรูที่ไหล่นะครับผมจะมีอยู่ นะครับผม โอเค แล้วหน้าครับไหนๆก็มาแล้วก็เปลี่ยนหน้าแล้วกันนะครับเพราะว่า เอาหน้าอ้าปากดีกว่านะครับผมถอดออก นะครับผม ใบหน้านะครับอ่ะ โอเคนะครับผมแล้วก็หน้าอ้าปากเมื่อกี้นะครับผม สิ่งที่เปลี่ยนก็จะมีอยู่แค่นี้แหละ <laughs> นะครับผม ก็ B นะครับผมก็รายละเอียดประมาณนี้ งานก็โอเคระดับหนึ่งนะ โอเค ติดผม คือถ้าเทียบกับตัว I ตัว I แทบจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยนะครับ งานก็โอเคนะครับ ตัวนี้ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมสำหรับตัว Ryu Lion นะครับผม คืออะไรก็มีให้เปลี่ยนนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหมุนให้ดูหน่อยนึงนะครับผม นะ อัตโนมือไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเสียค่าของเยอะจนไม่มีค่าซื้อแป้นหมุนนะครับผม ขอบคุณนะครับผม